โมเน่รักมิซูมิก่อนไม่ใช่
มันน่ารักมีตูมี
ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่
มันน่ารักมีตูมี
ถือถือ
อ่ะ
มันน่ารักมีตูมี
ถือ โมเน่ไลท์ทุกอะไร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
พี่อะไรอะโชว์พี่เขาด้วย
พี่ใบเฟิร์น
คนนี้คือใครถามพี่พี่
มีใบเบอร์
เออ
พี่ใบเฟิร์นสวยผมยาว
มีใบเบอร์หนูไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำงานฉ่ำเลยพี่ใบเฟิร์น
เรียกพี่ใบเฟิร์นนะ
มีใบเบอร์หนูไหน
อยากเจออ่ะ
พี่ใบ
มีใบเบอร์หนูไหน
เขาไม่อยู่ตรงนี้เขาเขาไม่ได้มาเมื่อกี้
เรียกเรียกพี่ใบ พี่ใบมาหาหนูหน่อย
เออ
พี่ใบมาหาหนูหน่อย พี่ใบมาหาหนูหน่อยเออ
เออ เอาจะเล่นไหมแม่แกะให้มา
เออ
โมเน่รักมิซูมิก่อน
มันน่ารักมีตูมี
เอออะ
เวลาเล่นตัวมอง
มันน่ารักมีตูมี
มองมอง เออ
มิซูมิจ้างโมเน่
มีตูมีนะมันน่า
จ้างหลายคลิปแล้ว
อะไรดิบยาว
โมเน่รักมิซูมิ
มันน่ารักมีตูมี
โมเน่ไลฟ์ทุกอะไร
มันน่ารักดู
โมเน่ขายทุกอะไร
มันน่าจะดู
เออเห็นไหม
เออ เหมือนเหมือนเก็บกดมาแล้วปุ้งเลย
ทำเวลาทำดีก็ได้ดีลูกมิซูมิเขารัก
<laughs> เก่งมากเลยอะโมเน่
เห็นไหม
เรา
ไอ้ไหมอันนี้อะไร
โมเน่เก่งมากเลยอะวัน
เออ เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เนี้ย
เห็นไหมพี่พี่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
อันนี้อะไรเห็นไหม
กดแล้วนะสุดยอดแล้วนะพี่พี่วันนี้
ทีเดียว
ว้าย
เสิร์ฟแล้วนะเจ็ดพันห้าร้อยคนพี่พี่ซื้อได้เลย
เออ เก่งอะ อ่ะทาทามา
มิซูมิใครอยากได้กันแดดที่มีประสิทธิภาพดังโด่งดังเรื่องกันแดดดัง
เอาพับแขนให้ไหม โอ้โหดังมาก
ยู วี เอ ยู วี บี นะคะแล้วก็แบบป้องกันแดดได้เลยทันทีแกนะแกทาปุ๊บแกออกทะเลเลยล่อนเลยแกทาปุ๊บแกสตาร์ทมอไซค์เลย
อืม ล่อนเลย ซึมเลย เออ
ปึ้ง
แว้นเลยแม่แว้นเลยไปแว้นกับผู้ได้เลยเพราะว่า
เออ แล้วก็เป็นตัวที่ปกปิด
อืม
ยาวนานนะจ๊ะปราศจากสาร
ใช่
ที่ทำให้ระคายเคืองห้าชนิดนะจ๊ะไม่มีแล้วก็คือแบบผิวอ่อนแอผิวบอบบางใช้ได้ไม่มีน้ำหอมไม่มี
ถูกต้อง ใช่ ไม่มีพาราเบนเลยอืม
oil ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่
แล้วก็ไม่มีสีนะจ๊ะสำหรับตัวกันแดดฟ้ามิซูมินะจ๊ะ
ถูกต้อง เป็นสิวใช้ได้เลยใครเป็นสิวหนักๆอ่ะอยากให้ทา